เฮ้ยมิกกี้นี่นายเห็นรีโมทปะ ไม่ ถึงยังไงก็ตามพวกเราจะต้องหาช่วยกันมาหาช่วยฉันหน่อยเพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกัน ถ้าคนแม่งวางของไม่เป็นที่ของมันก็ชอบหายง่ายดิวะ แต่ฉันก็แน่ใจแล้วนะว่าฉันหาครบที่ที่ว่ายกเว้น ใต้โซฟา ถูกมัน แล้วมึงคิดว่ามันจะไปอยู่ให้มึงเหรอวะใต้โซฟานะ เออ ก็ไม่รู้ดิ เออ โอเค งั้นฉันจะหาให้แล้วกันนะ อ่ะ นี่ เดี๋ยว แล้วนั่นนายหามาจากไหนล่ะ ฉันก็แน่ใจแล้วนะว่าฉันหาทั่วแล้ว ใต้โซฟาน่ะ